สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวพิมรดาแตงอ่อน มาจากโรงเรียนบางระกำวิทยาศึกษา โครงการเศรษฐกิจพอเพียง เรียนรู้ง่าย ใช้ได้อย่างยั่งยืน เป็นเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงริเริ่มขึ้น เพื่อทรงสอนให้ประชาชนใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียง พึ่งพาตนเอง ทรงสอนให้เกษตรกรที่มีอาชีพทำการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นพืชไร่หรือพืชสวน ทรงสอนให้ผลิตและสร้างสรรค์สารชีวภาพแทนสารเคมี ทั้งเป็นการลดต้นทุนการผลิต ไม่เป็นอันตรายต่อเกษตรกรผู้ใช้ และไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม สามารถใช้ชีวิตและประกอบอาชีพอยู่ได้อย่างยั่งยืน วันนี้ดิฉันจะมาเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรื่องที่ดิฉันจะมาศึกษาในวันนี้ คือการใช้น้ำส้มควันไม้แทนสารเคมี บุคคลที่จะมาให้ความรู้แก่เรา ก็คือคุณน้าสุนทรใจแจ่ม เกษตรกรตัวอย่างจากหมู่บ้านหนองตะเคียน สวัสดีค่ะคุณน้า
สวัสดีค่ะ
คุณน้าเชิญแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ดิฉันชื่อนางสุนทรใจแจ่ม อยู่บ้านหนองตะเคียน ตำบลหนองกุลา อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ
ค่ะ วันนี้จะมารบกวนคุณน้าให้ความรู้เรื่องน้ำส้มควันไม้นิดนึงนะคะ ไม่ทราบว่าน้ำส้มควันไม้ได้มายังไงคะ
ค่ะ น้ำส้มควันไม้ก็ได้มาจากเศษไม้ที่เหลือใช้นำมาใส่เตา
ค่ะ แล้วมีกระบวนการผลิตยังไงบ้างคะ
ก็นำไม้ไปเผาในเตา แล้วเราก็นำไฟมาจุดไม้เศษไม้ที่เราจะนำไปเผา มา
ตามมาค่ะ
ตามมาค่ามาดู ไม้ไผ่เราจะใช้ขนาดที่พอเหมาะ เจาะ รู ก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ทำรูให้ตรงนี้นิดนึง เพื่อให้น้ำส้มควันไม้เนี่ย มันไหลหยดลงมาอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ ท่อไม้ไผ่ มันจะทำหน้าที่กรองน้ำส้มควันไม้ให้ใส หยดลงมาด้วยธรรมชาติของมันเอง น้ำส้มควันไม้ที่ ได้เราก็จะเก็บบรรจุใส่ภาชนะ ไว้ เพื่อใช้ฉีดพ่น ศัตรูพืช
น้ำส้มควันไม้นี่นำมาใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้างคะ
ก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง เช่น เอาไปฉีด พ่น พืชผักสวนครัว
ค่ะ
ที่เราไว้รับประทานเอง ไม่มีสารพิษตกค้างนะ แล้วก็ไปฉีด พืชในนา ต้นข้าว พืชไร่ข้าวโพดถั่วได้ ป้องกันโรคเชื้อราทางใบได้อย่างดี
ท้ายนี้อยากให้คุณน้าสุนทรแนะนำต่อเกษตรกรผู้ที่ยังไม่เคยใช้น้ำส้มควันไม้หันมาลองใช้น้ำส้มควันไม้นิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้เกษตรกรที่ยังไม่เคยใช้น้ำส้มควันไม้ ลอง มาใช้ดูว่าน้ำส้มควันไม้ ดี ต่อสุขภาพของเกษตรกร
แล้วก็สามารถลดต้นทุนการผลิตได้ด้วย
ค่ะ
ค่ะสุดท้ายและทีมงาน ต้องขอขอบคุณคุณน้าสุนทรใจแจ่มบุคลากรบ้านหนองตะเคียน ที่วันนี้อุตส่าห์สละเวลามาให้ความรู้เรื่องน้ำส้มควันไม้ ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ดิฉันและทีมงานต้องขอฝากการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง และการใช้น้ำส้มควันไม้ เพราะมีประโยชน์ต่อเกษตรกรผู้ใช้ และไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ดิฉันต้องขอขอบคุณ คุณน้าสุนทรใจแจ่ม บุคลากรบ้านหนองตะเคียน และผู้ชมวีดิทัศน์ เรื่องการใช้น้ำส้มควันไม้ ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ ขอบคุณค่ะ